เรื่องการจัดซื้อวัคซีนที่มีผลประโยชน์มีเงินทอน ผมขอกราบเรียนให้เข้าใจง่ายๆเลยครับว่า รัฐบาลไทยซื้อวัคซีนโดยตรง จากบริษัทผู้ผลิต ซึ่งบริษัทผู้ผลิตส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่เขามี Code of Conduct ครับ เขา ไม่สามารถที่จะมาเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่องคอมมิชชั่น แม้กระทั่งอย่าว่าแต่ใต้โต๊ะนะครับบนโต๊ะก็ไม่ได้ครับ ในการซื้อวัคซีน ก็แล้วแต่ผู้ขายครับ ของแอสตราเซเนกาของไฟเซอร์ เขาให้ทำเป็นสัญญา ก่อนทำเป็นสัญญาต้องทำเซ็นเอกสาร 2-3 ฉบับวุ่นวายครับแต่ก็ต้องทำฮะมันเป็นตลาดของเขามันเป็นขั้นตอนของเขา ส่วนซีโนแวคที่ท่านถามสัญญาอยู่ไหนสัญญาอยู่ไหนซีโนแวคเขาไม่ได้ขอสัญญาฮะ เขาขอเป็น Advance Purchase Order แต่ในใบสั่งซื้อมันก็มีข้อกำหนดว่าความรับผิดชอบเป็นอย่างไร นะครับกำหนดส่งเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เงื่อนไขอย่างไรนะครับค่าปรับไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีครับ ส่งสายเขาก็ไม่ให้ปรับครับตลาดเป็นของเขาครับจะเอาไม่เอาวัคซีนโควิดรัฐบาลไทยยังไงก็ต้องเอาครับ เพราะว่า ชีวิตของประชาชน สำคัญเหนือกว่าสิ่งใด ราคาเท่าไหร่ก็ต้องเอาแต่อย่างน้อยวัคซีนที่เรามาใช้ นะครับก็อยู่ในราคาที่ ไม่ได้สูงกว่า ประเทศอื่นๆที่ซื้อ หรือผมคิดว่าถูกกว่าด้วยซ้ำ ที่สมาชิกท่าน ประเสริฐจันทรรวงทองท่านได้กล่าวว่า ของบไว้17แล้วไปซื้อ9ไอ้ส่วนต่างไปไหน ผมได้เรียนไปแล้วมันขอแก้นิดเดียว ของงบไว้17ซื้อ9มันไม่มีส่วนต่างฮะ เขาตั้งไว้17แต่เบิกมาใช้แค่9เพราะนั้นมันไม่มีการคืนด้วยซ้ำครับมันก็คือเอามาใช้แล้วเขาก็เหลือวงเงินงบเงินกู้ก็เหลือไปก็ไปใช้อะไรก็เป็นเรื่องของเขากระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่ซื้อวัคซีนเท่านั้นก็จบไป สิ่งที่ทุกท่านได้พูดมีประโยชน์ทั้งสิ้นครับ ไม่มีสิ่งที่พวกท่านได้คิด ปรารถนาร้ายต่อบ้านเมือง ในส่วนที่ท่านบอกว่ามีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตผมจะไปตรวจสอบครับผมจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ส่วนที่ผมปรับปรุงได้ ทีมของผมปรับปรุงได้ผมก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ขอให้พวกเราทุกคนร่วมมือกันต่อสู้แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ เช่นนี้ไปได้ด้วยความสวยงามครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน